ครับในปี 2564 เรื่องนี้ก็เลยถูกโยงว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมีการพัวพันกับอำนาจทางการเมืองหรือไม่ระหว่างการเมืองไทยกับทุนจีนสีบอกว่าที่หนึ่งโต๊ะไหมครับ
นิตยสารสมัยก่อน เก็บไว้นาน เกือบจะ 30 ปีแล้ว บันเทิงคดี
ซึ่งต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับและบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองเนี่ยลุยตรวจค้นกันไป
บันเทิงคดี ครอสโรส กีตาริส
สัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองครับคุณผู้ชม
หน้าปกริชชี่แบล็กมอร์
มีการตรวจครับ
เมทัล
อาณาจักรของทุนจีนสีเทานะครับบ้านราคาไม่ต่ำกว่า50
ซีสัน
ล้านบาท และนอกจากนี้ก็มีข้อมูลที่เชื่อมโยงไปถึงว่าการได้มาสัญชาติไทยของนายตู้ห่าวเนี่ยไปสอบถามจากตำรวจมาให้ครับ
มิวสิกเอ็กเพรสแบบฉบับ เล่มใหญ่ หน้าปกกาเนโรเซฟ ควายสตอมก็มีนะครับ
สิ่งที่เราได้มาเนี่ยก็คือเรื่องของนอมินีนะครับเรื่อง
แต่หน้าปกหายไปแล้ว
ทรัพย์สินวันนี้รวมถึงทรัพย์สินทั้งหมดถึงโมเดิร์นเจมนะภูเขาน้ำแข็งซึ่งทิ้งร่องรอยไว้หมดเลย
สีเทาแต่จะเซ็ตได้จริงหรือเปล่าบางคนก็ไม่เชื่อของตู้ห่าวปึกเท่านี้เลยครับคุณผู้ชม
ด้านในของควายสตอม
เพราะว่า
หนังสือเพลงเก่าๆ
แต่ไม่เป็นไรมันทิ้งร่องรอยไว้ คุณก็เจออย่างที่บอกแหละนิ้วล็อกเข้าบ้านตัวจริงมันก็